ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังคลิปการหากินหาอยู่ตามแบบวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านทุกท่านครับ ก็หลังจากเย็บอวนเสร็จนะ ก็ไปล้อมปลามาครับ นี่ก็ได้เจ้าตัวนี้
ไม่ลงเหรอ ไม่ลง
มงแซ่นะน่าจะไซส์เกือบสองกิโล
ไม่ลงจริง
แล้วก็นี่ครับ
เจ๊กัน
ไซส์ขนาดกุ้งที่มันติดกับสามเซนครึ่งนะ ก็นี่ครับ อันนี้เขาเรียกกุ้งหลังไข่นะ แต่ว่ายังเป็นไซส์เล็กอยู่ แล้วก็เป็นเจ้านี้ครับปลาทรายปลาเห็ดโคน
กูอยากกูอยาก
น่าจะอยู่ประมาณ
กูอยากให้กูอยาก
สามกิโล สามกิโลได้มั้งสองสามกิโล
เบเอาเอาเอา
แล้วก็เป็นเหลนปูม้า
เอาเอา
เออแกจะเอามา ผัดผงกะหรี่นะแกเลยเก็บมา แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่นอนอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ชายเลือกปลาชุดนี้เสร็จก่อน แล้วก็มี ปลาโทงนะบ้านผมเรียกหรือว่าปลาเข็ม แล้วก็นี่ครับปลากระเบนจ้องม่อง หรือบางที่ก็จะเรียกปลากระบาง อืม ก็ถือว่าเวลาถ้าหาได้จริงๆนะ ก่อนที่มันจะเข้าเอ่อน้ำหน้าฝนน่ะปลากระบอกมันจะมาแล้วไง ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าได้ปลากระบอกประมาณไหนนะ อ่ะเอาละครับ นี่ก็เป็นผลงานนะ ของปลาทรายปลาเห็ดโคนประมาณสามกิโลสี่ขีด ก็นี่ครับปลากระมงนะกระมงแส้หรือว่า นี่ประมาณสองกิโลแปดขีดครับตัวนี้ ติดอวนล้อมอวนปลากระบอกนะ เย็บเหมือนกันเลยแบบที่ผมเย็บให้ดู อ่ะโอเคครับมาถึงไฮไลท์แล้ว ปลากระบอก ไซส์ใหญ่อยู่นะ อืม นี่ อย่ามองว่าโอ๊ยได้เท่านี้เหรอเปล่าครับนนท์ เห็นไหม เนี่ยเวลาหน้าปลากระบอกเวลามันเข้าครั้งหนึ่งมันจะมาเป็นเข่งแบบนี้ แถมไซส์
เยอะประมาณ
บ้านผมเรียกปลาหมกนะไซส์ใหญ่ด้วย
ให้ตุ้งประมาณสองสองตุ้ง
เดี๋ยวผมเอามาชั่งให้ดูแล้วกันว่าเนี่ยตัวประมาณนี้
ให้กูให้กูเฮา ตอนนี้ตอนเดินลังไม่มีแล้วดีนะ
เห็นไหมครับ ใหญ่กว่ามือด้วย อ่ะก็นี่เห็นนะครับ
มันไม่ได้กินมันแข็งไงวันนี้
ไซส์ประมาณ ครึ่งกิโล ขนาดแกงส้มเลย
กูว่ามันลุกกินได้พวกนี้ตัวเราไม่ได้กินอ่ะ
ปลากระบอกไซส์ใหญ่ประมาณนี้นะ ไซส์นี่นะครับกำลังแกงกินดีเลยเนื้อมันจะนุ่มหวาน ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปอย่าให้ใหญ่กว่าประมาณกิโลสองถึงกิโลครึ่งกิโลครึ่งนี่เนื้อเริ่มแข็งแล้ว อ่าก็ถือว่าประเดิมเนอะ
ใส่มาใส่มาใส่มาเดี๋ยว
ระหว่างที่ลมกำลังจะเปลี่ยนทิศ แต่ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะมีฝนมาวันไหนนะ คาดการเอาไว้ก็ประมาณ หนึ่งถึงสองน้ำเนี่ยพูดง่ายๆก็หลังสงกรานต์ ก็เนี่ยครับมันจะมาประมาณนี้แต่ว่าจะเป็นกระบอกไซส์นี้นะ นี่นี่นี่ไซส์นี้
อ่าส่งโลนี้
ไซส์ประมาณนี้ หรือไม่งั้นก็เนี่ยตัวแบบที่ผมหยิบให้ดูเมื่อวาน
ส่งส่งส่งสร้าง
ที่เอามาติดอวนนะแบบจำลอง
โอ้ตัว
ส่วนนี้จะเป็นพวกไซส์ใหญ่เลย ไซส์ประมาณ สามขีดถึงครึ่งกิโลแบบที่ผมให้ดู เนี่ยตัวแบบนี้
ในช่าง
โอ้โอ้โอ้ตัวครึ่งกิโล สดไหมครับ สำหรับเพิ่งไปหาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนล้อมนะเพราะมันมีอุปกรณ์
ต้องโลพอดีเลยนะ
ถ้าถ่ายด้วยมือถือก็คือลมมันเข้ามันฟังไม่รู้เรื่องเลย เออก็ถือว่าเอาไว้ยืนยันให้เห็นนะว่าเป็นปลาที่หาเองไม่ได้ไปซื้อมา เสียดายตรงนั้นอย่างเดียวจังหวะที่เราล้อมให้ดู เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องสามสูบนะต้องใช้ความเร็วนะในการล้อมปลากระบอก
ทางนี้กี่
เดี๋ยวไว้มีโอกาสดีกว่าถ้ายอดผู้ติดตาม อะไรเยอะแล้วก็เปิดเป็นช่องสร้างรายได้จนได้แล้วมีเงินมากพอที่จะซื้ออุปกรณ์ได้เดี๋ยวจะได้เห็นนี่ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมก็แล้วกันครับคลิปนี้
ฮะ หกลูกวะ พอดีใส่ก็
ก็ไว้ประมาณนี้
ใส่ได้ไม่ได้เจ็ดลูกไปลูก
สวัสดีครับ